สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะ จะแรนดอมหัวข้อ จะมีสิ่ง ดีๆอะไรเกิดขึ้น สิ่งใหม่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ของคนที่ดูคลิปนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ คอยรับแต่พลังงานบวกกลับไปนะคะ แล้วก็ฝาก กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดแชร์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ การเริ่มต้นใหม่อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การเริ่มต้นใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเริ่มต้นใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ ดูคลิปนี้นะคะ ราชินีเหรียญนะคะ เหมือนเฝ้ารอคอยนะคะ เรื่องอาจจะเป็นเรื่องความรักหรือว่า เรื่องเงินก็ได้นะคะ เรื่องงานก็ได้นะคะ หรือว่ากำลังเฝ้ามองงานหรือว่าความรักอย่างมีความสุขนะคะ สำหรับคนที่มีความรักนะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ เก้าเหรียญก็มา ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีเหรียญ ใบที่สอง ไพ่เก้าเหรียญนะคะ มีแต่ แสดงว่าคนที่ดูคลิปนี้นี่การเงินดีมากเลยนะคะ เมื่อกี้เฝ้ามองความรัก เฝ้ามอง งานหรือว่ารายได้นะคะ อย่างมีความสุข ไพ่เก้าเหรียญก็เหมือนกันนะคะ คือ ทั้งงานทั้งเงินนะคะ ทั้งความรักงอกเงย เบ่งบานเต็มที่แล้วนะคะ คือมีความสุขที่ได้ชื่นชมนะคะ มีความสุขที่ได้ชื่นชม ทั้งความรักทั้งงาน ทั้งเงินนะคะ ที่เคยได้ทำมา ในอดีตนะคะ ไพ่หกถ้วยนะคะ เป็นไพ่การกลับมาของเพื่อนเก่า คนรักเก่า จากในอาจจะชาติปัจจุบันหรือว่าในอดีตชาติก็ได้นะคะ การเริ่มต้นใหม่อาจจะเริ่มต้นใหม่ คนเก่ากลับมาก็ได้เริ่มต้นใหม่ The Sun ได้เริ่มต้นใหม่จริงๆด้วยนะคะ อาจจะเป็นกับคนเก่า นะคะ เพื่อนเก่าก็ได้นะคะ ถ้าไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ คุณปรารถนาหวังสิ่งใดนะคะ คุณก็จะได้สมความปรารถนาของคุณเลยนะคะ ยิ่งไพ่สองใบแรกมีแต่ไพ่เหรียญนะคะ ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ คลิปนี้จะเด่นเรื่องการเงินมากกว่านะคะ มีเรื่องเด่นเรื่องการเงินแล้วก็คนเก่านะคะ ไม่ว่าเพื่อนเก่าหรือว่าแฟนเก่าที่จะกลับมาติดต่อมานะคะ ก็จะสมใจนะคะสำหรับคนที่รอคอย ไม่ว่าเรื่องรายได้หรือว่าเรื่องแฟนเก่าคนเก่านะคะ หรือว่าหวังสิ่งใด บางคนอยากมีลูกนะคะ อยากตั้งครรภ์ก็จะได้ตั้งครรภ์นะคะ ถ้าได้ไพ่เดอะซันนะคะ เดี๋ยวขอดูอีกนะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่อะไรอีก เรื่องเงินอีกแล้วนะคะ น่าจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ อย่างที่พูดไปนะคะ เรื่องการเงินแล้วก็เรื่อง เพื่อนเก่าคนรักเก่ากลับมานะคะ เรื่องการตั้งครรภ์สำหรับคนที่อยากตั้งครรภ์นะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องสุขภาพ สุขภาพจากที่ป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่อะไรอีกไหม ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกไหมคะ ไพ่5เหรียญนะคะ ไพ่ The Empress ออกมาแล้วเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ คลิปนี้ ขออีกใบสุดท้ายนะคะ จะชนะทุกอย่างเลยนะคะ จากคนที่มีปัญหาเรื่องการเงิน คุณก็จะมีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ จากคนที่มีปัญหาเรื่องความรักที่อาจจะเลิกลากันไป คุณก็จะได้กลับมาคุยมาเคลียร์ใจกันนะคะ เพราะคุณเป็นที่หนึ่งในดวงใจเขาอยู่แล้วนะคะ ยังไงขอทุกคนโชคดีสมหวังในความรักทั้งเรื่องการงานการเงินความรักเลยนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย